ใบเหลียง จะไปใส่หลายเด้อ ไข่เป็ดไข่เป็ดเปียกไข่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่แหละปลูกไว้ จะได้สารพัด คลิปเพียงแค่นี้จ้าคลิปจะยาวจากหน่อยเด้อผ่านไปผ่านมากะ ชมจีบจอหลังให้แมงวันแน่ ขอบคุณสำหรับ แต่ละมือแต่ละวันใช้ชีวิตแบบใด มาทำคลิป ให้พี่น้อง หลัก ตะขังขยัน ทำคลิป จากมือใดวันใดดอกสิแตก จับเลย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  พอประมาณ ใส่น้อยหนาก็ได้ พาทำ ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อน ทำให้ละเอียดละเอียดแมงวัน ใส่ฝรั่งก็ดีใส่ฝรั่งกิมจุงก็ดี นี่แหละ คลิปละตะปุตะปิเราพี่น้อง ผู้ที่สนับสนุนคลิปหน้าเจอกันจ้า ชม บางคนก็เลี่ยนผ่าน บางคนก็หยุดเบิ่งให้ แต่แรกก็สิไปโรย แต่ต้นมะละกอเป็นใบจิกใบเหลียง จะไปใส่หลายเด้อ เองเนี่ยนะพี่น้อง เป็นที่เอเตอร์นี่ก็ต้อง เก่ง ถ่ายทำหลายอย่าง จับเลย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  พอประมาณ ใส่น้อยหนาก็ได้ พาทำ ปุ๋ยอินทรีย์ แต่ละมือแต่ละวันใช้ชีวิตแบบใด มาทำคลิป ให้พี่น้อง หลัก ตะขังขยัน ทำคลิป จากมือใดวันใดดอกสิแตก แต่ห่างขยัน ทำจิบ จากมือใดวันใดดอกสิแตก ช่างภาพก็สิ นี่ละ แสดงเองเนาะ ถ่ายภาพเอง เอามาทอด ให้ลูกๆหลานกินยามมื้อเช้าไปโรงเรียนเนาะ เก็บเปลือกไข่ไว้ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เอามาทอด ให้ลูกๆหลานกินยามมื้อเช้าไปโรงเรียนเนาะ เก็บเปลือกไข่ไว้ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ทำเองใส่เองเพื่อนๆปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกไข่ หลังจากเขากินซื้อไข่มาเป็นแผงเป็นแผง จับเลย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  พอประมาณ ใส่น้อยหนาก็ได้ ทำเองใส่เองเพื่อนๆปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกไข่ หลังจากเขากินซื้อไข่มาเป็นแผงเป็นแผง ใส่ฝรั่งก็ดีใส่ฝรั่งกิมจุงก็ดี ชม บางคนก็เลี่ยนผ่าน บางคนก็หยุดเบิ่งให้ แต่สิไปโรย ใส่กับกอหน่อไม้ก็ดีได้พี่น้องนี่หน่อไม้ก็จะได้ออกหน่อละลาย ทำเองใส่เองเพื่อนๆปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกไข่ หลังจากเขากินซื้อไข่มาเป็นแผงเป็นแผง ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ คิด จดทำเองใส่เองเพื่อนๆปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกไข่ หลังจากเขากินซื้อไข่มาเป็นแผงเป็นแผงเอกลับแต่ไม่รับคือเป็นว่าล่ะ ปุ๋ยทนทานปุ๋ยทนทาน แต่ห่างขยัน ทำจิบ จากมือใดวันใดดอกสิแต่ง พืชที่เฮาปลูกไว้ พืชที่ปลูกกินได้ นี่ขยี้ นี่ พาทำ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ คิด จด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ คิด จดเอกลับแต่ไม่รับคือเป็นว่าล่ะ ปุ๋ยทนทาน ปุ๋ยทนทาน นี่ก็สิบดบดด้วย นี่แหละ ตำให้ละเอียดละเอียด ไข่เป็ด ไข่เป็ดเปียกไข่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีประโยชน์ หลายอย่างเลยพี่น้อง ชมไปนำกันเด้อชมไปนำกันชมไปน้ำแมงวัน แมงวันสิ แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่นี่ กินไข่กระเบิดหลายแผงอยู่เด้ นี่กลางปลากลางปลาก็มี แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่นี่ กินไข่กระเบิดหลายแผงอยู่เด้ นี่กลางปลากลางปลาก็มี ชม บางคนก็เลี่ยนผ่าน บางคนก็หยุดเบิ่งให้ แต่ก็ดี เกิดกินผล ใส่ผักกะงาม จะได้หลายอย่างเด้อเพื่อนขยี้ขยี้ให้ละเอียด หนึ่งวันก็เสียไปโรยน้ำต้นใหม่ โรยต้นไม้ต้นไม้ที่ นี่แหละ แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่นี่ กินไข่กระเบิดหลายแผงอยู่เด้ นี่กลางปลากลางปลาก็มี พาทำ ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ต้นมะพร้าวก็ดี ใส่ต้น ขนุน แต่ห่างขยัน ทำจิบ จากมือใดวันใดดอกสิแต่ปลูกไว้ จะได้สารพัด ใส่ต้นมะพร้าวก็ดี ใส่ต้น ขนุน แต่ละมือแต่ละวันใส่ชีวิตแบบใด มาทำคลิป ให้พี่น้อง หลัก ช่างภาพก็สิ นี่ละ แสดงเองเนาะ ถ่ายภาพเอง ปลูกไว้ จะได้สารพัด นี่แหละ ใส่ฝรั่งก็ดีใส่ฝรั่งกิมจุงก็ดี แต่มะม่วงก็ดีมะม่วงก็สิได้ดก เพื่อน ตำให้ละเอียดละเอียดแมงวันนี่ ไปบอกอย่างมะ ทนที่นี้ แมงวันเก็บไว้ พาทำ ปุ๋ยอินทรีย์ แต่ห่างขยัน ทำจิบ จากมือใดวันใดดอกสิแตก แต่ห่างขยัน ทำจิบ จากมือใดวันใดดอกสิแตก โรยต้น โรยไตโรยใส่ต้นมะละกอก็ได้ได้เพื่อนๆมะละมะละกอก็สิบ่ได้ เป็นใบเหลียงคลิปเพียงแค่นี้จ้าคลิปจะยาวจากหน่อยเด้อผ่านไปผ่านมากะ ชมจีบจอหลังให้แมงวันแน่ ขอบคุณสำหรับก็ดี เกิดกินผล